อ่ะคุณผู้ชมฮะเรามาดูคลิปนี้แมวพูดได้ พูดได้จริงหรือเปล่า
พูดได้แล้วชัดถ้อยชัดคำดิฉันใช้คำนี้เลย
จริงเหรอ พูดเป็นภาษาอะไรอะฮะยังไงฮะไปดูกันดีกว่าครับ
ภาษาไทยเลย ค่ะ
อร่อยไหม อร่อย อร่อยมากไหม โอ้อร่อยมากเลย เดี๋ยวซื้อมาให้กินอีกนะ โอเคไหม ฮะ โอเคไหม
โอ้โห
ไหนได้ได้ยินมันหรือยังฮะ
เออชัดเจนเลยนะอร่อยมาก
เหรอครับ
เนี่ย
มันพูดเหรอ
อร่อยไหม
ใช่ อันนี้อร่อยละ
อร่อย
หรอคุณฟังออกเหรอ
อร่อยมากไหม
นี่ไง
โอ้อร่อยมากเลย
เห็นไหมอร่อยมาก
เนี่ยผมผมเรียนเสียงนะอร่อยมาก
เดี๋ยวซื้อมาให้กิน
เหมือนไหม
ใช่
อีกนะ
หลายคนบอกว่าท่อนนี้มันชัดโดยเฉพาะคำว่าอร่อยมาก
โอเคไหม
ครับ
เออมันดูเป็นภาษามนุษย์เป็นภาษาไทยชัดเจนน่ะ
นะ โอเคไหม
เหรอ